ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปเอารับบำเหน็จก่อนแล้วก็เพื่อที่จะมาไม่ใช่
อา ค่ะ
นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน
เอื้อประโยชน์ให้ ค่ะ
นะฮะ
ที่กลายเป็นผู้ทุพพลภาพด้วยค่ะ
ครับอันนี้พอพูดถึงเรื่องของการขาด
ค่ะ
สิทธิ์นะฮะอย่างมาตรา 33 เนี่ยบางคนอายุ 55 บางคนเกษียณนะฮะอายุไปเรียบร้อยแล้วก็ไปตัดสินใจสมมุติว่าเลือกบำนาญนะฮะอันนี้อยู่ในมาตรา
ค่ะ
33 อันนี้พอได้บำนาญเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไปต่อมาตรา 39 ต่อได้ไหมหลายคนสงสัยอยู่
จริงๆแล้วสิทธิประโยชน์ตัวนี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่เราให้อยู่แล้ว
ครับ
นะคะคุณได้สิทธิ์ตรงนี้อยู่แล้วในส่วนของ
อืม
บำนาญชราภาพถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้เราบอกว่า รายได้ตรงเนี้ยโทษค่ะเงินตรงเนี้ยเราจ่ายให้คุณแล้วคุณก็ไม่ควรที่จะกลับเข้ามาเป็น 33 39กับเราอีกค่ะ
อื ม ครับ
ค่ะ
ยกเว้นกรณีคุณอายุยังไม่ถึง 5นะฮะอาจจะเกิน 55
อาค่ะ นะคะ ด้วยค่ะเกินก็ได้ค่ะ
อาจจะเกิน5แต่ไม่เกิน60ปี
อืม อาค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะคุณสมบัติมันเข้าเงื่อนไขใช่ไหมคะแต่ถ้าบอกว่ากลายเป็นว่าคุณรับเงินของเราแล้วคุณก็ไปจ่ายในส่วนของมาตรา39
อื ม เข้าเงื่อนไข อืม อืมก็คือซิกแซกแหละ
ค่ะ อาซิกแซกจริงๆเราไม่อยากให้
ซิกแซกแหละ หัวหมอ
มาคิดวิธีอย่างนั้นนะคะค่ะ
อืมคืออยากไปคิด
ค่ะ
นะคือถ้าจ่าย33ก็จ่ายไปเถอะถ้ามีงานทำ
ค่ะ
มันก็เป็นสวัสดิภาพของตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
นะฮะ ในส่วนของมาตรา39
ค่ะ
ถ้ากรณีนี้ขาดแล้วไปต่อไม่ได้เลย
39นี่จริงๆแล้วในข้อกฎหมายเจตนารมณ์ของ39ก็คือต้องการให้คนที่หลุดออกจาก33และระหว่างช่วงรองาน
ครับ
นะคะหรือช่วงที่
ช่วงแรงงานนี้เรามี6เดือนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
นั่นค่ะใช่ค่ะแต่ทีนี้ก็คือช่วงนี้ถ้ายังเกิน6เดือนยังไม่ได้ทำงานเราก็เลยตั้งค่าเงินที่ใช้เป็นฐานไม่มากเห็นไหมคะ
ครับ
ให้ในการจ่ายเงินเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็บอกว่าพอช่วงรองานตรงนี้เราก็อยากให้คุณถ้าคุณอยากได้สิทธิ์กับเราก็ให้มาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39ค่ะแต่ทีนี้ในเงื่อนไขบอกแล้วว่าจะต้องจ่ายเงินมาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนและสมัครภายใน6เดือนนะคะเราบอกได้แค่นั้นเพราะฉะนั้นถ้าสมัครไม่ทันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่เราเคยให้สิทธิ์แล้วก็ย้อนให้แต่ก็หมดช่วงเวลาไปแล้วเมื่อปี55
อื ม ครับ ครับ ครับ
ค่ะถ้าหลุดสิทธิ์คราวนี้ก็จะไม่ได้แล้วค่ะก็เรายังมีอีกสิทธิประโยชน์โทษค่ะอีกผู้ประกันตนอีกมาตราหนึ่งรองรับอยู่ก็คือมาตรา40
อืม ครับ
ค่ะ
ครับมีสายจาก
ก็ต้องไปสมัยนั้นค่ะเชิญค่ะ
ครับ มีสายจากทางบ้านนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับคุณทวีครับสวัสดีครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับผม
เชิญครับ
สอบถามว่าเราอายุเกิน60กว่าแล้วเนี่ยเราส่งประกันใน มาตรา39อยู่เนี่ย
ค่ะ
ทีนี้มันมีตอบแทนอะไรมั่งครับ
ค่ะ จะบอกว่าณตอนนี้ยังเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39และอายุถึงสิทธิ์ที่จะรับชราภาพใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะทีนี้ถ้าเรายังไม่ออกมาเราจะมีสิทธิประโยชน์ตัวอื่นๆคุ้มครองท่านอยู่นะคะก็คือกรณีเจ็บป่วย
ครับผม
ถูกไหมคะ
ครับ
คลอดบุตร ทุพพลภาพนะคะเสียชีวิตแล้วก็สงเคราะห์บุตรแล้วก็ว่างงานค่ะ
ครับ เออ
ค่ะยังมีสิทธิ์ตัวอื่นอยู่
แล้วช่วงนี้ว่างงานอยู่อะครับ
ค่ะทีนี้ในกรณี39ต้องยกเว้นนิดนึงนะคะผู้ประกันตน39เนี่ยไม่มีนายจ้าง
อ๋อครับผม
ค่ะคำว่ามาตรา39จะไม่มีการเก็บเบี้ยประกันตนกรณีว่างงานค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
กรณีชดเชยกันขาดรายได้
กรณีว่างงาน
นะครับจะไม่มี
39จะไม่มีนะคะ
ครับ
ค่ะไม่มีกรณีเดียวเนี่ยนะคะ
คุณทวีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
63ครับ
ครับคุณทวีนี่ที่โทรมาถามนี่เป็นเรื่องของกรณีชราภาพใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะทีนี้ถ้าสิทธิกรณีชราภาพก็เท่ากับว่าคุณทวีจะต้องสิ้นสุดการผู้ประกันตนคือลาออกจากเราก่อน
ท่านผอฮะ
ค่ะถึงจะได้รับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
บำเหน็จหรือบำนาญค่ะต้องออกจากเราก่อน
อ๋อ อ๋อเข้าใจครับแต่ถ้าเราไม่
ไม่ลาออก
ต้องการเอาออกเราก็ส่งไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะส่งไปเรื่อยๆเถอะค่ะเพราะอย่างที่ดิฉันบอกว่าถ้า คุณแตะ150 เดือนเท่ากับ
180 เดือน
180 เดือนหรือ15 ปีแล้วเนี่ยมันคือ 20% ถูกไหมคะหลังจากนั้นก็จะมีบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่
ครับผม ครับ
20% เพราะฉะนั้นถ้าจ่ายยาวนานก็ อาจจะ 20 30 40 50 ก็ได้ถูกไหมคะก็อยากให้จ่ายไปเลยค่ะ
เออ แล้วช่วงนี้ผมขอถามหน่อยดิฮะ ผมส่งไปกี่ปีแล้วนะผมจำไม่ได้อะครับเนี่ย
ครับ
อ๋อตรงนี้ไม่มีปัญหาค่ะสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่ สำนักงานประกันสังคมที่ท่านทราบเบอร์หรือ1506นะคะบอกเลขที่บัตรประชาชน13หลัก
อ๋อ อ๋อครับครับ
ค่ะบอกเข้าไปแล้ว
ครับ
และ
เขาก็จะเช็คให้ค่ะ
แล้ว
1506นะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ผมสอบถามนิดหน่อยนะอย่างรักษาพยาบาลเนี่ยมันรักษาได้ มันมีงบประมาณตัวเงินไหมครับ
คืออย่างนี้ค่ะกรณีค่ารักษาพยาบาลเนี่ยกรณีเจ็บป่วยนะคะเรามีบัตรรับรองสิทธิ์ให้ท่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบัตรรับรองสิทธิ์ที่เราเลือกโรงพยาบาลที่เราเลือกเนี่ย
ครับ ครับครับ
สมมติว่าท่านเลือกโรงพยาบาลกเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาให้เดินไปที่โรงพยาบาลกนะคะจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะหายค่ะ
ครับครับ ครับผมครับผม
ค่ะ
งั้นไม่มีอะไรสอบถามเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับอายุเยอะแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
นะฮะคุณทวีก็สอบถามก็มา
ท่าทางจะแข็งแรงนะคะ
แข็งแรงอยู่
ฟังจากเสียง
ก็ดีฮะเป็นคนที่
ค่ะ
alert กับเรื่องของสิทธิของตัวเอง
ใช่ค่ะ ใส่ใจตัวเองดีมากเลยค่ะก็อยากให้คนที่สูงวัยอย่างเงี้ยนะคะสนใจสิทธิประโยชน์อย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับเนี่ยเพราะว่ามันมีข่าวเรื่องของปีหน้าเนี่ยจะมี คนที่ได้รับสิทธิ์บำนาญค่อนข้างเยอะคนก็เลยคือข่าวมันก็ปล่อยออกไปแต่ว่าบางคนเขายังเข้าใจผิดไงต้องลาออกต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้
อาค่ะ ค่ะ อืม อาใช่ค่ะ คือเราต้องการบอกให้ท่านนะคะว่าถ้าใครมีสิทธิ์นะคะตามเงื่อนไขนี้และพร้อมที่จะสิ้นสุดการผู้ประกันตนออกมาแล้วจะได้รับสิทธิ์แต่ใครที่ยังเป็น ลูกจ้างพนักงานที่ทำงานอยู่ ดิฉันคิดว่าไม่ควรจะออกนะคะทำงานไปเถอะค่ะแล้วก็จ่ายเงินไปอย่างที่บอกถ้าใครแตะสิทธิ์กรณีบำนาญเนี่ย 20% คุณได้อยู่แล้วนะคะและจะบวกอีกทุกๆ1ปีอย่างที่บอกอีก 1.5% นะคะเพราะฉะนั้นอย่าออกค่ะทำงานไปเรื่อยๆเถอะค่ะเพราะบางรายเนี่ย
ครับ
จ้างถึง 60-70 ก็มีนะคะทีนี้ต้องกี่ปีคะอีก10ปีนึงเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ
นั่นไหมคะเปอร์เซ็นต์ของเงินเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะคะ
อืม ครับ และยิ่งใครที่เริ่มทำงานตั้งแต่อายุสัก15 16
อายุน้อยๆค่ะโอ้อย่างนี้
นะฮะโอ้โฮนี่เงินเยอะเลยนะฮะ
เยอะเลยค่ะเนี่ย
ถ้าเก็บถึง
ค่ะแตะ 50% เลยแหละ
180เดือน นะฮะ
แตะ 50%
ครับ มีคำถามนิดหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของพื้นที่8
ค่ะ
นะฮะพื้นที่8เนี่ยมันครอบคลุม
เราดูแลค่ะอย่างสมมติในเขตพื้นที่กทมเอาภาพใหญ่เลยนะคะ
หลายพื้นที่ ครับ
ในกทมเนี่ยจะมีสำนักงานประกันสังคมอยู่12เขตพื้นที่ค่ะ นะคะแต่ละเขตพื้นที่ก็กำกับดูแลพื้นที่กทมตั้งแต่2เขตขึ้นไป
ครับ
นะคะแล้วแต่สภาพความใหญ่ขนาดนะคะอย่างประกันสังคมเขตพื้นที่8เนี่ยจะดูแล4เขตพื้นที่กทมค่ะก็ได้แก่ประเวศสวนหลวงพระโขนงแล้วก็บางนา
อืมๆ ครับ
ค่ะเราดูแล4เขตนี้เพราะฉะนั้นใครที่
อืมครับ 4เขต
คิดว่าจะใช้สิทธิประโยชน์นะคะก็ให้มาที่สำนักงานประกันสังคมนะคะเรามีพื้นที่ให้บริการที่กว้างขวางนะคะเราอยู่ถนนศรีนครินทร์นะคะ
ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าจะเดินทางมาที่ใกล้ที่เห็นภาพง่ายๆคือถ้าคุณมีซีคอนสแควร์นะคะจากซีคอนแล้วจะเป็นพาราไดซ์
ครับ อืม
จากพาราไดซ์แล้วนิดนึงนะคะจะมีสะพานเล็กๆขั้นเลยสะพานมาก็คือสำนักงานประกันสังคมแล้วค่ะอยู่ริมถนนเลยค่ะเป็นอาคาร6ชั้นแต่เราใช้บริการอยู่3ชั้นนะคะ
อ๋อครับ ครับ ใกล้ที่พักผม
ใช่นะคะ
นะฮะ แถวแถวซีคอนนะฮะนะครับแถวแถวพาราไดซ์นะครับมีสายจากทางบ้านครับมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณเกียงศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
เชิญครับ
ผมอยากสอบถามเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์นะครับ
เชิญครับ
ก็คือ ผมส่งประกันสังคมมาตั้งแต่เปิด ประกันสังคมนะครับ ก็ครบ14 ปี แต่ทีนี้ผมลาออกจากบริษัท
ครับ
และมันยังไม่ครบ15 ปีอะครับ
ครับ
และทีนี้ผมไปต่อเป็นมาตรา39ที่มีนายจ้างเนี่ยไม่ทัน
ครับ
ไม่ทราบว่าผมจะเสียประโยชน์อะไรหรือว่า ผมจะได้สิทธิ เป็นบำเหน็จ ยังไง
ครับก็คือคุณเกียงศักดิ์คงจะตั้งคำถามว่านะครับหลุดจาก
ค่ะ ผู้ประกันตน 33
มาตรา 33แล้วไปต่อ39ไม่ทัน
ค่ะ ไม่ทันค่ะ
นะครับสิทธิของมาตรา33เงินสะสมยังอยู่ไหมอันนี้คือเรื่องที่ 1เรื่องที่2เนี่ยก็น่าจะเป็น
จะอยู่ไหมค่ะ ค่ะ
ในช่วงถ้าอายุเขาครบ55ปีเขาจะได้สิทธินี่คืนไหมนะ
ค่ะ ค่ะก็เท่ากับว่าเงินที่ออมอยู่กับเรานะคะยังอยู่ที่เราอยู่ค่ะเราจะรอเวลาคุณที่อายุ55ปีเมื่อไหร่ที่ครบ55ปีนะคะเดินมาที่สำนักงานประกันสังคมที่จังหวัดคุณได้เลยนะคะแล้วก็มาตรวจสอบยอดเงินกันแล้วก็เราก็จะจ่ายเงินเป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนให้คุณไปค่ะ
ครับผมแล้วก็การลาออกนี่คือ จะเป็นการลาออกโดยปริยายเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะถ้าเมื่อไหร่นายจ้างแจ้งเลิกจ้างใช่ไหมคะเขาก็จะแจ้งเป็นหนังสือมาที่เราด้วยนะคะเป็นหลักฐานมาที่เราเราก็จะได้ทราบว่านายจ้างเอาให้คุณออกเมื่อไหร่นะคะขอประทานโทษนะคะคุณออกเมื่อไหร่คะ
คุณเกรียงศักดิ์ยังทำงานอยู่ป่ะฮะตอนนี้
ผมลาออกมาแล้วครับ
อ๋อลาออกมาค่ะนานยังคะ
ลาออกมานานแล้วใช่ไหมฮะ
ลาออกเมื่อปีที่แล้วครับผม
อ๋อค่ะ
อ๋อปีที่แล้ว
ก็เท่ากับว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ผมอายุ39ครับผม
โอ้
โอ้โหยังเหลืออีกเยอะ
ยังอีกนานค่ะเพราะว่า
อีกนานฮะ
ค่ะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดิฉันก็อาจจะพูดตอบในอนาคตของคุณนะคะคือในกรณีของคุณที่ออกมาอายุยังไม่มากนะคะอายุ30กว่าปีเพราะฉะนั้น มันก็คงมีช่องทางที่คุณจะต้องกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33อีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเงินที่เราออมช่วงแรกก็ยังเก็บอยู่นะคะพอคุณเว้นวรรคสมมติคุณเว้นวรรคสัก5ปีตั้งแต่ปี54สมมติคุณไปได้งานทำหลังจากนี้อีก5ปีพอคุณได้ทำงานนะคะจะมีเงินเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งเงินก็จะไหลเข้ามาเป็นเงินออมของคุณอีกเหมือนเดิมค่ะมันเท่ากับคุณอาจจะฟันหลออยู่5ปีช่วงนี้นะคะประกันสังคมจะไม่เอาเงินคุณไปไหนนะคะยังเก็บรอคุณอยู่ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็
ค่ะ
ครับผม
เงินที่ส่งล็
กรณีที่
ค่ะ
อตใหม่นี้ก็มารวมได้
ผม
ถูกต้องค่ะ
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลอาจารย์โทษครับ
ครับครับ
กรณีที่ผมออกมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยแล้วผมไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นลูกจ้างแล้วเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผม
อืม
ขอคำแนะนำหน่อยครับคือผมจะเข้าไปในระบบประกันสังคมเนี่ยอย่างไหนจะดีที่สุดนะครับ
อ่าครับ
ทีนี้ณตอนนี้ด้วยสภาพข้อเท็จจริงคือคุณเป็นนายจ้างด้วยตัวของคุณเองแล้วนะคะคุณคงไม่ได้ขับเข้าสู่ระบบมาตรา33ถูกไหมคะทีนี้มาตรา39ก็สมัครไม่ทันแล้ว
ครับ
ค่ะก็มีอยู่มาตราเดียวค่ะที่คุณจะสมัครได้คือมาตรา40
ครับ
ค่ะ ซึ่งจะมีเงินออมอีกประเภทหนึ่ง
ก็มีแบบเตียงเลือกที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สาม
นะคะ ที่ 2ที่ 3 ซึ่งจะเกิดในวันที่9ธันวานี้ค่ะซึ่งจะเป็นเงินออมอย่างเดียวค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับก็คือเอาขยายนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าจ่ายเท่าไหร่ยังไงได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ต้องบอกก่อนว่าในช่องทางที่1 2 3ของมาตรา40ที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มันจะต่างกันตรงที่ว่าช่องทางที่1ก็จะเป็นกรณีเจ็บป่วยนะคะทุพพลภาพแล้วก็เสียชีวิตนะคะจ่าย70บาทรัฐบาลจ่ายให้30นะคะแต่ช่องทางที่2ก็คือ150บาทเราจ่าย100รัฐบาลจ่าย50บาทสิทธิประโยชน์จะเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นบำเหน็จชราภาพนี่คือช่องทางที่2
ครับ
ส่วนช่องทางที่3ก็คือ200บาทเป็นเงินออมอย่างเดียวนะคะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญอย่างเดียวตรงนี้รัฐบาลช่วยจ่าย100เราจ่าย100ค่ะ
ครับ
ถ้าใครอยากได้บำนาญก็ต้องจ่ายไปถึง420เดือนค่ะถ้าจ่ายไม่ถึงก็จะรับเป็นบำเหน็จค่ะก็ตรงนี้คืออีกอันหนึ่งค่ะที่คุณจะเข้ามาสัมผัส
ครับ
เป็นสมาชิกกับประกันสังคมอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้กลุ่มอาชีพอิสระ
ใช่ค่ะกลุ่มอาชีพอิสระ
นะฮะเปิดให้กลุ่มอาชีพอิสระนะครับ
ครับผม
เนี่ยฮะคุณเกรียงศักดิ์อยู่หน้าจอหรือเปล่าฮะ
อยู่หน้าจออยู่
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เนี่ยฮะนี่เป็นเรื่องของมาตรา40ฮะ นะมันจะมีทางเลือกที่ 1ที่2ที่3นะฮะ
ครับผมครับครับ ครับขอบคุณครับที่ทำให้ผมได้
ค่ะ
ครับ
เข้าใจครับผม
ก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้สักนิดหนึ่งนะฮะแต่ต้องย้ำก่อนว่ามาตรา 40เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของประกันสังคมเกี่ยวกับกรณีการรักษาพยาบาลได้นะฮะต้องไปใช้บัตรทอง
ใช่ค่ะ ค่ะในกรณีเจ็บป่วยเนี่ยถ้าเป็นช่องข้อแพ็กเกจ1หรือ2ก็ตามนะคะได้เฉพาะเงินทดแทนขาดรายได้ค่ะ
ครับ
นะคะเท่านั้นค่ะก็แต่เงินที่เราคุณออมไว้นะคะของตอนเป็นมาตรา33ไม่ต้องห่วงนะคะอายุ55เมื่อไหร่มาเบิกคืนเป็นเงินก้อนเป็นบำเหน็จนะคะ
ครับ
ครับก็จะมีทางเลือกที่1นะ
ใช่ค่ะ
100 บาททางเลือกที่2 150 บาทนะจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยมีทางภาครัฐเนี่ยสมทบให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยสิทธิประโยชน์ของกรณีชราภาพกันต่อนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาจุกจิกแล้วก็ในพื้นที่ของเขต8กทมด้วยนะครับพักกันก่อนครับ
ค่ะ